สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาชมวิวธรรมชาติบ้านนานะคะมื้อนี้ยายนาวสิเว้าสองภาษาอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้ยายนาวสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะข้างหลังยายนาวนี่ มูเจ้าว่ามูเจ้าว่าเป็นอีหยังคะอันนี้คือพี่น้องคะอันนี้คือก้อนฟางก้อนฟางก้อนฟางนะคะ เป็นฟางข้าวเศษฟางข้าวนะคะ สมัยพ่อสมัยแม่ สมัยโบราณดึกดำบรรพ์เฮาสมัยก่อนก่อนสมัยพุ่นเนาะค่ะ สมัยแต่บ่ทันได้มีรถเกี่ยว เพิ่นสิใช้มือเกี่ยวนะคะ เพิ่นสิใช้มือเกี่ยวข้าวพอเกี่ยวข้าวได้แล้ว เพิ่นก็สิเอาไม้นะคะ จะเป็นไม้ค้อนเพิ่นว่าค้อนกังเนาะค่ะเนาะค้อนกังตีตีเป็นฟ้อนเข่าเข่าเพิ่นก็สิมัดนะคะ มัดเป็นฟ้อนพอได้ฟ้อนเข่าแล้วเพิ่นก็จะเอามาเฮ็ดนี่ค่ะ นี่ค่ะ คือนางเอกของเฮาและมื้อนี้ยายนาวก็สิพาเพิ่งอ่า หน้าแล้งนะคะ ความชุ่มชื้นและความอุดมสมบูรณ์ของนกของจังหวัดบุรีรัมย์บ้านของยายนาวเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นซุ้มซุ้มฟางเขาได้อค่ะพี่น้องนี่ยายนาวกับพ่อใหญ่เฮ็ดขึ้นมานะคะเฮ็ดขึ้นมาล้ำลึกถึงสมัยพ่อสมัยแม่ สมัยเก่าโบราณไปเบิ่งกันค่ะว่าข้างในยายนาวเฮ็ดเป็นแบบใดนะคะ พี่น้องเนาะ อ่าเพื่อนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เพื่อนเพื่อนๆท่านไหนนะคะญาติพี่น้องท่านไหนนะคะที่ อันอยากชมความธรรมศาสตร์นะคะ เพื่อนๆมื้อนี้ยายมะนาว นำคลิปนี้นะคะ เบิ่งค่ะนำคลิปนี้เฮ็ดเป็นของความธรรมชาติ แต่ว่าก็บ่ธรรมชาติปานใดเพราะว่า อ่า ฟางนะคะฟางจะเอาเป็นฟางอัดก้อนนะคะฟางอัดก้อนนะคะ ฟางอัดก้อนแต่สมัยโบราณเฮาสมัยพอ สมัยคุณตาคุณยายสมัยคุณปู่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะเอาจะเอาฟางเกี่ยวนะคะฟางเกี่ยวมือเป็นฟอนฟอนไม่เฮ็ด กระท่อมหรือว่าเฮ็ดซุ่มนะคะเฮ็ดซุ่มนะคะเฮ็ดซุ่มเขานี่ค่ะข้างในก็จะมีหม่องนอนไว้น้ำนะคะ สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนสมัยที่ยายนาวเป็นเด็กน้อย พ่อของยายนาว จะพาเฮ็ดซุ่มเขาไปเกี่ยวเขาตื่นแต่เช้าๆจ้าตื่นแต่เช้ามืดตื่นแต่ตีสี่ตีห้านะคะ ออกไปทงหน้าเนาะค่ะเนาะออกไปทงหน้าแล้วก็ไปเกี่ยวเขาตอนหมอกยังบ่ทันได้เบิดเด้ค่ะ พี่น้อง ตอนหมอกยังไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าถ้าบ่ออกอยากออกไปพ่อเพิ่นกับพาเฮ็ดซุ่มนี่ค่ะซุ่มนอนตีเข่านะคะเนาะพอเกี่ยวแล้วแล้วเพิ่นก็เฮ็ดซุ่มนะคะเฮ็ดซุ่มไว้ข้างล้อมเข่าเด้อค่ะ พี่น้องเฮ็ดซุ่มซุ่มนอนนะคะ ไว้ข้างล้อมเข่าเดือนง่ายๆเนาะค่ะ ทุกคนเดือนหงายช่วงเดือนหงายพ่อพ่อของยายนาวก็จะพาตีเข่าเด้อค่ะ พี่น้อง ตีเข่ากองใหญ่ๆเนาะค่ะ พี่น้องตีเข่าบ่ว่าสิเป็นข้าวเจ้าบ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวเนาะแม่นสิหน้าหน่อยหน้าหลายปานใดสมัยก่อนเพิ่นกะใส่แต่มือเกี่ยวเอานะคะ พี่น้อง ใช้มือเกี่ยวจนเสร็จนะคะ จนถึงธันวานะคะ จนปีใหม่นะคะ จนปีใหม่ เกี่ยวข้าวก็ยังบ่แล้วเด้ค่ะบางทงทงหน้าใหญ่แต่ว่าเพิ่นก็ลงแขกเกี่ยวซอยกันเนาะค่ะเนาะพอตีแล้วแล้วพอเกี่ยวแล้วแล้วเอามาตีตีเป็นกองใหญ่ๆแล้วเพิ่นก็ใส่กันหาบเด้อค่ะพี่น้องหาบขึ้นเล้าขึ้นยุ้งขึ้นฉางเนาะค่ะสมัยก่อนเนาะอันนี้เว้าถึงพูดถึงสมัยก่อนสมัยโบราณโบราณสมัยพ่อสมัยแม่เฮาพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนายายนาวก็อยากรำลึกถึงก็เลยเฮ็ดซุ่มนี่ค่ะซุ่มฟางข้าวนะคะซุ่มฟางข้าวพอได้นั่งเล่นพอได้เบิ่งรำลึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะคะเฮ็ดไว้ข้างเฮือนของยายนาวนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วบาดที่นี่ หน้ายายนาวเนาะค่ะกับอยู่ทงหน้าอยู่ตีนบ้านเนาะค่ะเนาะ ยายนาวก็จะสูบน้ำนะคะจากสระนะคะจากสระที่เป็นน้ำของหมูมูลหมูยายนาวก็จะเอามาเฮ็ดการเกษตรนะคะพี่น้องน้ำจากน้ำหมูนะคะน้ำมูลหมูที่อยู่ฟาร์มของยายนาวเพราะว่ายายนาวเฮ็ดฟาร์มหมูนะคะแล้วยายนาวก็สูบน้ำขึ้นมาได้ค่ะพี่น้อง นี่สูบน้ำขึ้นมานะคะสูบน้ำขึ้นมาสูบน้ำขึ้นมาอุดมความอุดมสมบูรณ์ก็จะมีนี่ค่ะ พูน ขาวๆพุ่น เป็นฝูงนกนะคะเพื่อนๆเป็นฝูงนกเพิ่นมาหากิน แมลงหรือว่ากินสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะแม่ค่ะพี่น้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนกหลายหลายค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆนี่ตะเวนกำลังสิตกดินนะคะตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะเพื่อนๆฝูงนกขาวเต็มทั้งนกกระย่างขาว นกกดปูดนกไก่หน้านกเป็ดน้ำนกทุกนกนะคะจะมาอาศัยเกาะอาศัยกินนี่ค่ะ หาเก็บกินหอยกินปูกิน แมลงต่างๆที่ยานาวผันน้ำขึ้นมาจากตรงนี้นะคะนี่จะเป็นบ่อน้ำพักนะคะนี่จะเป็นบ่อน้ำพักหมูนะคะบ่อน้ำนะคะนี่จะเป็นบ่อน้ำพักหมูแล้วก็น้ำพักขี้หมูนะคะน้ำขี้หมูนะคะเราก็จะผันขึ้นมา เราจะไม่ได้ เฮาสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะกับการทำนานะคะเพื่อนๆเฮาจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยกับการเฮ็ดเกษตรแต่ละครั้งนะคะเฮาจะใส่น้ำเนี่ยค่ะ เราใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะเพื่อนๆเราใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยค่ะเป็น อ่าตัวปุ๋ยตัวจุลินทรีย์อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะนี่เป็นน้ำเป็นน้ำของน้ำหมูที่เราล้างชะล้างเล้านะคะเล้าหมูเล้า อ่าคอกหมูแล้วก็จะมาเป็นน้ำตรงนี้แล้วฝูงนกค่ะ เห็นไหมค่ะ เพื่อนๆยายนาวยางเขามาไกลๆ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้หนีเด้อค่ะทุกคน เห็นไหมค่ะนี่ นี่ตรงนี้รั้วตรงนี้ยายนาวจะล้อมไว้เพราะว่ากันกันพวกงัวนะคะพวกงัวเพราะว่างัวแถวบ้านยายนาวเลี้ยงงัวหลายนะคะทุกคนเนาะเลี้ยงงัวหลายนี่เป็นวิวธรรมชาติเบิ่งค่ะ พูนค่ะ บ่ว่าสิเป็นนกเอี้ยงนะคะนกเอี้ยงหัวจุกนกเอี้ยงดำ นกต่างๆนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่คือบริเวณบริเวณที่ ต้นสะเดาพูนค่ะพี่น้องต้นสะเดาก็กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะทุกคนนี่ต้นสะเดาก็กำลังออกดอกเต็มยายนาวจะตวัดกล้อง ไวนิดนึงเนาะค่ะเนาะให้เบิ่งความเป็นธรรมชาตินะคะของท้องทุ่งนานะคะเบิ่ง เบิ่งความเป็นธรรมชาตินี่คือฝูงนกที่เพิ่นมากิน กินไส้เดือนหรือว่ากินหนอนต่างๆนะคะที่ยายนาวสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็มาหมักอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เพิ่นยังบ่ทันได้ เพิ่นยังบ่ทันได้ไปนะคะเพื่อนๆนี่เพิ่นมาหาเกาะกินนกฝูงนกสีขาวนะคะทุกคนความเป็นธรรมชาติสุดๆนะคะของบ้านยายมะนาวที่จังหวัดบุรีรัมย์เบิ่งค่ะเบิ่งเพิ่นสิตื่นยายนาวว่ายายนาวกำลังย่างมานี่นะคะ ให้พี่น้องเบิ่งท้องทุ่งนาหน้าแล้งนะคะแต่ไม่ได้แล้งดังที่คิดนะคะเพื่อนๆนี่ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะน้ำตรงนี้นะคะเป็นน้ำมูลหมูนะคะเพื่อนๆยายนาวก็จะทยอยเอาใส่อ่าหน้าให้นั่นหน้าให้นี่เนาะค่ะจากให้นี่เต็มแล้วค่ะยายนาวก็สิมาใส่นี่จากนั้นยายนาวก็สิไถกบค่ะ ไถกบต่อฟางนะคะเพื่อนๆไถกบต่อฟางนะคะพอพอถึงช่วงการทำนาเขาก็จะแห้งนะคะเขาก็จะแห้งแล้วนะคะก็จะเป็นปุ๋ยอย่างยอดเยี่ยมอย่างที่ดีที่สุดให้กับการทำนาไม่ต้องได้ไปพึ่งพาอ่าปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่อ่าตามท้องตลาดนะคะปุ๋ยที่ว่า สูตรต่างๆของท้องตลาดเราใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่แหละค่ะดีที่สุดไม่ต้องลงทุนเยอะแยะมากมายนะคะนกเพิ่นยังบ่หนีเด้อค่ะพี่น้องพูนฝูงนกนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ นั่นค่ะ เพิ่นยังบ่ไปเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่คือความอุดมสมบูรณ์นะคะนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของ ท้องทุ่งนาบ้านของยายนาวค่ะทุกคนเนาะยายนาวก็ทำคลิป อ่าคลิปนี้นะคะทำเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนชนบทของคนบ้านๆนะคะของคนบ้านๆนะคะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพูดยายนาวก็สูบน้ำมาจากพุ่นนะคะ สูบน้ำตรงนั้นก็จะเป็นเล้าไก่นะคะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเพื่อนๆนะคะให้พี่น้องเพื่อนๆคนไก่คนไก่คนอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศนะคะบางท่านบางคนเห็นคลิปของยายนาวก็ว่าโอ้ยคิดฮอดเมืองไทยเด้บางคนก็เพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเห็นคลิปของยายนาวเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยยายนาวคิดถึงบ้านจังเลยเนาะให้เบิ่งความเป็นธรรมชาตินะคะนี่น้องแมวกับยางมานำยายนาวนะคะนี่คือความเป็นธรรมชาตินะคะพูนซุ่มของยายนาวกับอยู่พุ่นนะคะ เอาไว้ถ้านั่งเล่นนะคะเอาไว้ถ้าเบิ่งนะคะให้เด็กน้อยรุ่นหลังได้เบิ่งได้ฮู้ได้เห็นประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะยายนาวกะบ่มีหยังหลายค่ะคลิปนี้กะฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดติดตามฝากเพื่อนๆกดแชร์ให้ยายนาวเด้อจ้ะเพื่อได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปไอ้คลิปหน้ายายนาวก็สิพยายามหาถ่ายวิวธรรมชาติลงมั่งนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้า อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเผื่อมีสิ่งดีๆ อะไรดีๆ ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆนะคะ ได้ชมความสวยงามวิวเป็นธรรมชาติของท้องทุ่งนาอีกต่อไปจ้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบายจ้า